ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับวันนี้พบกับนายก้าวพบประชาชนนะครับหรือ Q&A EP 2 นั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติเนาะจากคนถามคำถามนะครับจากหลังกล้องก็คือคุณครูจอมนั่นเองฝากติดตามช่องคุณครูจอมด้วยนะครับกับช่องอะไรนะครับ
ครูจอมอะไรนี่ค่ะ
ครูจอมอะไรนี่นั่นเองนะครับไปติดตามด้วยนะครับวันนี้ครูจอมก็จะมาถามคำถามเนาะนะครับที่เราได้คัดเลือกคำถามมานะครับในคลิปก่อนนะที่ลงไปในเทปแรกนะครับก็มีหลากหลายคำถามถามเข้ามามากมายเลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาตอบกันในเทปนี้นั่นเองนะครับอ่ะคำถามแรกมาเลยครับ
คำถามแรกนะคะ ครูก้าวชื่ออะไร
ครับครูก้าวชื่ออะไรโอ้คำถาม ครูก้าวก็ชื่อครูก้าวนะครับชื่อจริงเนาะชื่อปัทวินนะครับนามสกุลก็บำรุงรักนั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันเนาะจะได้จำกันได้นะครับ ต่อครับคำถามที่2
คำถามที่สองบอกว่า
ครับ
ครูก้าวอายุเท่าไหร่
ครับครูก้าวอายุเท่าไหร่ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่บอกอายุกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาลง YouTube ใช่ไหมเราบอกอายุไปปีนี้พอปีหน้าอายุเราก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ป่ะนะครับบอกเป็นวันเกิดนะครับละกันเนาะนะครับเกิดวันที่ 27 กันยายนนะครับปี 2536 นั่นเองก็ไปคำนวณอายุกันเองนะครับ โอเคครับคำถามที่ 3 ต่อเลย
55
ครับ56 ต่อแล้วก็57 58 59นะครับก็ใครอยากเรียนคณิตศาสตร์ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะนะครับอาจจะเป็น55 56 57 58 59เราก็สามารถบวกเลขหรือคำนวณเลขกันไปด้วยได้นะครับอ่ะคำถามต่อไปเลย
ครูก้าวเริ่มทำ YouTube ได้ยังไง
นะครับถ้าถามว่าเริ่มทำ YouTube ได้อย่างไรเนาะนะครับต้องบอกว่าเริ่มทำมานานมากแล้วนะครับก็เริ่มทำตั้งแต่สมัยเรียนนะครับสมัยตอนมัธยมม.ปลายเลยนะครับก็คือว่าทำงานส่งอาจารย์วิชาหนึ่งนะครับก็คือเป็นวิชาการงานอาชีพนะครับก็ถ่ายวิดีโออะไรต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้จะลงที่ไหนเนาะเราก็เลยลองเปิดช่อง YouTube แล้วก็ลงออกไปนะครับก็เริ่มลง YouTube แต่ตอนนั้นหลังจากนั้นก็ห่างหายไปนานเลยนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาทำคลิปตอนเรียนมหาลัยนะเป็นมุกฮาๆนะครับแล้วก็กลับมาตอนนี้นะครับก็คือพอมาทำที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนบุญสมวิทยาเนี่ยก็มาเริ่มทำคลิปนะลงคลิปทุกวันเสาร์ตอน9 โมงนั่นเองนะครับก็ค่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆมีคลิปอะไรก็ถ่ายเล่นๆสนุกๆฮาๆนะครับช่องนี้อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปนๆกันไปนะครับแต่ดูแล้วเนาะคลิปที่มีสาระส่วนใหญ่คนจะชอบดูกันนะครับคลิปเล่นเกมนี่ไม่ค่อยมีใครดูกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นคลิปเกมมันก็จะอาจจะหายไปเรื่อยๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ทำเรื่องเกมนะครับก็นะครับไปดูย้อนหลังกันเยอะๆนะให้ยอดวิวขึ้นมาเยอะๆนั่นเองนะครับอ่ะคำถามต่อไปครับ
เม้นแรก
ครับถ้าเมนแรกก็จะมีเมน2เมน3ต่อไปเรื่อยๆเนาะนะครับแต่ไปอ่านคอมเมนต์อ่านทีไรเจอแต่เมนแรกนะครับเมน2ไม่ค่อยมีเลยไม่มีใครเมน2เลยมีแต่เมน3เมน4นะครับแต่อยากจะแนะนำเนาะอยากให้ นะครับมาเม้นที่9ดีกว่าเพราะช่องนี้คือช่องนาย9ใช่ไหมนะครับใครเม้นที่เขียนว่าเม้น9นะครับเอาเม้นที่9เป๊ะๆเลยเดี๋ยวมีรางวัลให้ดีกว่านะครับคำถามต่อไปเลย
ครูก้าวเล่น ROV หรือเปล่า
ครับถ้าถามว่าเล่น ROV เปล่าเล่นครับเล่น ROV นะครับถ้าอยากเล่นนะครับมาเจอกันได้แต่อยากจะบอกว่างานมันเยอะ <laughs> จนไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเกมต่างๆนี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไม่ค่อยเล่นเนาะเพราะว่างานมันเยอะนะตัดต่อวิดีโอด้วยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจที่อยากจะมาร่วมตัดต่อวิดีโอนะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับเคยประกาศรับไปแล้วเนาะแต่ยังไม่มีใครมาสมัครเลยหายากมากเลยนะครับแล้วก็เด็กๆเนี่ยที่ต้องการที่จะแบบในอนาคตอยากมีงานทำอะไรดีๆเนาะนะครับก็ลองไปฝึกตัดต่อวิดีโอไว้ดีกว่าเนาะเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะมันสามารถสร้างงานเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์หรือ full-time ต่างๆได้ก็ได้เงินเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยได้แบบมีตังค์กินขนมเล่นอะไรเงี้ยเนาะอ่ะคำถามต่อไปเลยครับ
ครูคิดว่าครูหน้าตาดีไหมครับ
อ๋อนะครับมีคำถามครับว่าครูคิดว่าครูหน้าตาดีไหมนะครับก็อยากจะบอกว่าหน้าตาดีไหมเหรอนะครับก็หน้าตาไม่ดีหรอกครับแต่อารมณ์ดีนะครับเขาบอกคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนั่นเองนะครับอย่างเล่นมุกตลกตลกก็อยากให้ทุกคนได้ยิ้มนะครับก็แบบมุกแบบจริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมุกนะครับเล่นแบบไม่ค่อยเล่นมุกไม่กล้าเล่นอะไรเงี้ยนะครับคิดมุกไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าเวลาเราจะไปเล่นมุกเนี่ยเราต้องไปที่ทะเลใช่ไหมดำน้ำลงไปโอ้โหกว่าจะเจอมุกเปลือกหอยโอ้มันยากนะครับเราก็เลยจะเล่นมุกที่เป็นแบบเม็ดทรายขำๆกากๆดีกว่านะครับบางทีเนาะเล่นมุกบางทีอาจจะแบบคิดว่าเอ๊ะเล่นไปแล้วไม่ขำนะครับจริงๆอ่ะมุกมันขำนะครับแต่มันจะอยู่ที่ว่าเราจะขำเมื่อไหร่นะครับบางทีเนาะเล่นมุกไปใช่ป่ะเรานั่งเข้าห้องน้ำอยู่กำลังนั่งเบ่งอยู่อยู่ดีขำกากลั่นห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้มุกเราไม่ได้ขำตอนนี้เนี่ยอาจจะขำในเวลาอื่นก็ได้อ่ะคำถามต่อไปครับ
เป็นคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับ
ครูชอบใคร
ชอบใครนะครับก็ไม่ต้องชอบแล้วมั้งครับนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะหลังกล้องก็เนี่ยแหละนะครับว่าใครนะครับก็เดี๋ยวมา ดูคลิปอะไรต่างๆเนาะก็จะมีคุณครูจอมเนี่ยมาออกกล้องกับเราช่องเราบ่อยๆนั่นเองนะครับก็มีอะไรต่างๆมากมายเนาะนะครับที่จะทำนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องคุณจอมด้วย นะครับ โอเคนะครับเขาถามหมดแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะสอบถามอะไร Q&A ในรอบหน้ารอบที่3นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมช่องเราเนี่ยเปิดให้สมัครสมาชิกกันได้แล้วนะอย่าลืมกดสมัครสมาชิกด้านล่างกันด้วยนะครับจะได้เป็นผู้สนับสนุนในช่องของเรานั่นเองนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปนะครับบ๊ายบาย